โอ้ยเล่นอาเฟเลยเหรอ
ฝึกในอารามาละ หลบ skill ได้ทุก skill อะ
โอ้ยตาย เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ผมไม่ตายต้องปีน
นิดเดียวเองอ่ะ
เออ ตายไปเฮียมึงอะ รู้ได้ถ้ารู้โอ้โหมันลึกอะ โอ้บาลีอะ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้มั้ง ทับมันมาแล้วนะ โอเค
อุ้ยผมไปช่วยทันไหม
อร่อยอร่อยแซ่บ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 
มันตีป้อมแรงอยู่
พกพร้อมนะ
อ๋อไอริน
ตามไม่ทันมัน สวย โอ้โห
เฮ้ย
สวย
โอ้เห็ด
พี่เกวนมาเลย
มันแรง
โอ้โหรุดตัวหนึ่ง อะไรปะ
โดนสโลว์ปอน
โอ้ยกระโดดชามไม่โดน
โอ้ย
เหตุข้างหน้า ไม่ได้แล้วเพื่อนเลย
อุ้ยมันไอ้นี่
ชิบหายละ กูหมดไง เกือบ
ที่มัน control หวานเต็มเต็มไปหมดเลยมันออกกันเลย
ก็มีอันติปะ
ไม่เลย
ซ่อนตีน
ได้แบบเ
คิดว่าไม่ตาย
แบบจะเดิน
เห็นอยู่นะกูเห็นอยู่
อันติแล้วเป็น
เออเก่งไหม
ไอเห็นโมอยู่เนี่ย
เพนตาเคียว
เฮ้ยรีแล้วหัวจะปวดแม่ง
อ้าวเหรอ มีสโลว์ไหม โอเคสกิลเดี๋ยวแม่งตายเลย
ลองเห็ด
วะ
อะ แบบ บอกว่าอย่าเห็ดไปโดนเลย โอ้สาร
ช่วยได้ปะ
เออ
เออกำลัง
อุ้ย มีรู้อยู่ อุ้ย ห้องตายเปลี่ยนปืนทำเหี้ยอะไรกูตีมือตีมือ
หนีเลย
เดินจุ่มเลยเฮีย ไม่ระบิวนานจังวะเฟนกูว่าแม่งจะหมดแล้วนะฟุกระวัง
โอ้กายภาพมา เร็วมาดูกายภาพ โอ้ โห
ได้ปะ สวยกลางๆเลย
ว่าต่อพ่ออาตีเดียวตายสอง เลือดเต็มเลย ว่าต่อพ่อ
คาถากระสุนวงจักร
มันก็สุดผมจ่ายจริงไอ้เหี้ย
จุบไว้
โอ้
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ รุดหมดรุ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 ด
อุ้ย อืมเหี้ย
โอ้โห
พี่โมรู้รู้รู้
โอ้ยเอาตัวโอ้ คุณโฟกัสได้ที่ตัวไอ้เหี้ยแม่ง เยอะ
เฮียเกวนฆ่ากู ถอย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 ไม่ต้องยืนครับเดินเดินเลยได้ไหม หน้าตายวะ
ถู damage มันแรงจัด
เฮียแล้ว
เฮ้ย
อ้า
โอ้ ไม่ไหวว่ะ ไม่แบบ
แพ้ละ
อืม
ไม่ไหวอะ
ไม่เป็นไร
ตัดฮิวอยู่กับฉันคนเดียว
damage มันขาด
ถือว่าเล่น Aphelios เด็ดอยู่ตอนนี้
เออเล่นดีแล้วแต่มันแค่ไม่ไหวเลย เออ ที่แต่ละ fight กูรับ damage เหี้ยเป็นล้านเนี่ย ไม่แบบ อ๋อ